สวัสดีครับท่านผู้ชม พอดีออกมาจาก ทับสแก เจอ เกียร์พี่เขา เสียนะฮะก็เลย ต้องยันไปก่อน พี่เขาจะไปชะอำนะ แล้วมันใกล้จะมืดแล้ว ท่าไม่ดีแล้วยันให้ก่อนครับ ผมก็กำลังจะกลับกรุงเทพนะฮะ แต่ก็ไม่ได้รีบนะฮะคงจะหาที่นอน เหยียบไปเรื่อยๆก็ได้พี่เป็นไรฮะ เลนซ้ายก็ได้เป็นไร ซ้ายก็ได้ครับ ไปเรื่อยๆ <laughs> คืนนี้ก็จะหาที่นอนแถวนี้ไปก่อนครับ ทับสแก เห็นพี่เขาขี่มาแล้วมันวอดนะฮะ แซงผมไปแล้วก็เห็นวอดวอดก็เลยชะลอรถ มาดูอ้าวรถดับ ซะงั้น เดี๋ยวช่วยกันครับ สองล้อด้วยกันครับไปทางเดียวกัน จะมืดค่ำแล้วครับ นายไรเดอร์นี่ช่วงนี้ฮิตนะฮะยันรถตลอดเลยนะครับผม นี่ยันตลอดนะฮะในอาทิตย์เมื่อกี้ที่ผ่านมานะยันมา3 คันแล้วครับ เดี๋ยวเขายันไปต่อใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนพี่เข้ามารับแล้ว สงสัยหัวเทียนจะบอดครับ ไปแล้วสายยัน <laughs>